เอาถ่ายวิดีโอให้เลยเนี่ยเออ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เอ้ยขึ้นทะเลเป็นไงเออ ตอนนี้โต้ขึ้นนะครับ โต้ขึ้นนะครับ
มาแล้วมาแล้ว เออ ไอตอนที่มันที่ขึ้นมาเด้อ
เออมันเรื่อยๆวิดีโอเรื่อยๆ
เออ
เอาจากสองสามนาที
มาเอาอีกเอาอีกหนึ่งขึ้น
มาแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
มาแล้วเอาเลย เออ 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 ขึ้นแรงมากนะครับ ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ปันปันช่วยด้วยปันปันช่วยด้วย ปันปันช่วยด้วยปันปันช่วยด้วย ปันปันช่วยด้วยอ่ะ